สบายดี สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้ก็พบช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานนะทุกคน หลังจากเอามากล้วยที่ตู้เย็นมันบ่ผ่านไป มื้อหนึ่งวันหนึ่งเนาะน้องดรีมก็ซิมมาไข่มาซีมเบิ่งว่า มาซีมให้พี่พี่ เอฟ ซี เบิ่งเนาะว่ารสชาติสิแบบ สิกับตอน นึ่งใหม่ๆอ่าตอนร้อนๆกับตอนเย็นๆเนาะรสชาติสิแบบแตกต่างกันส่ำใดนี่ในตู้เย็นก็ นี่ มีแต่มะกล้วยทุกคน ไม่มีอะไรเลย มันมีแต่เอามาไข่ งำบ่สู้เย็นคัก ประมาณนี้เลย เดี๋ยว วันนี้จะมากินเลย อัดก่อน เดี๋ยวไปกินอยู่นอกวันโต๊ะ เมื่อวานนี้อ่าเฮ็ดตอน สวยๆวันนี้มากินตอนคายแลงเนาะเมื่อเบิ่งว่าสิเย็นส่ำใด นี่มาได้ทุกคนมากินอ่ากล้วยเพิ่นเอิ้นหยังก็กล้วยนึ่งแล้วใส่ตู้เย็นอืม <laughs> นี่ อันถุงหนึ่งแม่เวยสิใส่สองอันเนาะถ้าสิใส่สามอันแม่เวยก็ว่าคับโพดเดี๋ยวมาชิมเบิ่ง อืม เย็นแค้ว
มาเด้อทุกคนมากินกล้วยนำกัน
อันนี้มันออกแบบ เย็นๆหวานๆแล้วก็เวลาเคี้ยวนะสิเคี้ยวแบบหนึบๆอืม แล้วข้างในสิแบบเหลืองๆอืมอร่อย อืม กินก่อนไปเฮ็ดไปเฮ็ดจักหน่อย ใครต้องการนั้นค่อยไปเฮ็ด มื้ออื่นก็มื้อวันจันทร์อีกละ ไปโรงเรียนอีกละ พักวันเสาร์อาทิตย์แบบว่าแป๊บเดียวนะทุกคน เนื้อแบบโอ้โห อร่อย ไม่ไผเคยกินกล้วยแบบ เอาไปนึ่งแล้วค่อยมา แช่ตู้เย็นกินแน่ ถ้าใครบ่เคยกิน ไปเฮ็ดมากินรสแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี ถ้ากินยามร้อนแห้งคัก แบบเวลาร้อนๆนะมากินแล้วแบบ เย็น บรรยากาศทั้งดีมื้อเช้าเนี่ยทุกคน ตื่นมาบ่ อ่า ตอน ประมาณห้าโมงเลยน้ำหมอกยังแบบขาวจั๊วะเลยนะ แล้วก็หกโมงก็ยังเห็นอยู่เนาะ ประมาณหกโมงครึ่งกว่า เราบ่เห็นน้ำหมอก ประมาณ เนี้ย อร่อย แม่เว้ยเฮ็ดเท่าใดบ่อ่าบ่เคยว่าบ่แซ่บแซ่บตลอด อืมไปอยู่กัน ปะไว้แบบเป็นแข็งเลยแล้วก็แซ่บคือกันแบบเป็นแบบแข็งเลย อันนี้แบบยังบ่สู้แข็งคักอ่อนๆนุ่มๆหวานเลย อืม ถ้าไผมักเสียวฟันนี่กินแบบสิแบบเย็นๆเสียวๆฟันเลย มาเด้อไผอยากกินน้องดีมน้องดีมให้แซ่บละเอียดเนี่ยมาเล่น บ้านนี้น้องดีมจะเอาให้กิน กินเต็มที่เลยเหมือนเห็ดไหม <laughs> เนื้อแบบ แบบกินแล้วแบบฟินมาก กล้วยน้ำเนาะน้องดีมสิแบบ บ่มักกินแบบตัวตัวเป็นตัวสุกๆหั้นนะ น้องดีมบ่ค่อยมักแต่ถ้าเฮ็ดแบบเป็นทอดเป็นนึ่งแบบนี้น้องดีมค่อยแบบ อืมมัก แต่ถามว่ากินบ่ก็กิน <laughs> อืมอยากลองเอากล้วยหอมมาเฮ็ดเนาะ เอาไปนึ่งแล้วก็มาเฮ็ดนี่นะ อยากลองกล้วยหอม คือสิแซ่บ แต่เพิ่นว่าฝาดถ้าเอากล้วยหอมเฮ็ดนะ แล้วก็ปี ปีของกล้วยน้ำหั้นนะ สิแบบบ่ฝาด แต่ปีกล้วยหอมหั้น ถ้าถ้ามาใส่ลาบใส่หยังเพิ่นว่าสิฝาดเนาะ นี่น้องดิบก็บ่รู้คือกันเป็นกล้วยคือกันแต่ฮัก ผัดอ่า ผัดกล้วยหอมผัดฝาดกล้วยน้ำผัดบ่ฝาด งงกัน คือตอนที่ว่ากินกล้วยแม่นบ่เพิ่นว่า มักกล้วยอัน มีแต่มักกล้วยน้ำเฮ็ดได้มักกล้วยหอมเฮ็ดบ่ได้มันสิอิหยังก็สิฝาดสิหยังเนาะบัดจั่งใดตอนนั้นก็คือว่า มันหวาน อืม บ่ฝาดเลย แฮ่งแซ่บมักกล้วยหอมแท้ เดี๋ยวจั่งไหนแม่เบิ่งมาเปิดอีกเทื่อหนึ่งเอ้าหายไปไสหมดจ้ะ <laughs> บ่กินจักเทื่อดอกบางทีว่ากินมื้อละถุงสองถุงอิหยังประมาณนี้ อืม เสียงเพลงเปิดข้างเรือน แซ่บ เออจี้กล้วยก็แซ่บคือกัน จี้กล้วยก็แซ่บเอามาเอากล้วยน้ำไปจี้ อยากลองกล้วยหอม <laughs> เมนูหาเห็ดเอากล้วยหอมไปเฮ็ด <laughs> ไผอยากกินคือน้องดรีมไปเฮ็ดเบิ่งเนาะคลิปแล้วน้องดรีมเฮ็ดไป แล้วแบบบ่บ่ได้กินตู้เย็นให้พี่ เอฟ ซี เบิ่ง คลิปนี้ก็เลยแบบ มากิน อืม ส่วนว่าอันถ้า ว่าตัวใดแซ่บกว่ากันน้องดรีมก็ว่าแซ่บคนละแนวเนาะ ฉะนั้นแบบสิแบบ อ่า ถ้าได้กินตอนร้อนๆอุ่นๆก็สิแบบ อ่ารสชาติแบบว่าสิแบบ หวานหวาน อุ่นๆนุ่มๆอิหยังเนาะแต่อันนี้แบบก็สิสิอันแต่ตู้เย็นหั้นบ่บ่หวานเท่าตัวนึ่งมาใหม่ๆนึ่งมาใหม่ๆมันหวาน แต่ตัวแช่ตู้เย็นก็ ก็หวานคือกันแต่หากบ่หวานเท่าตัวนึ่งมาใหม่ๆเนาะ แซ่บ หมด ละมุนในปาก ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี อยากแบบอยากให้ตามก็สามารถเฮ็ดได้ง่ายๆ มีแต่กล้วยกับ ก็มีแต่กล้วยเนาะ มีแต่กล้วยแล้วก็ หยังก็เอาหม้อน้ำค้างไว้แล้วก็มีซึงนะ แล้วก็ใส่ ปอกกล้วยแล้วก็ตากให้ซึงกันแล้วก็ นึ่ง นึ่งให้แบบสุกๆเลยเนาะ <laughs> แล้วก็เอาออกมาปะให้เย็นแล้วค่อย หายหายใส่ถุงยางไว้ตู้เย็น หรือว่าสิแบบนึ่งมาแล้วกินเลยก็ได้เนาะ แต่แบบมันสิบ่เย็นซื่อ แล้วก็การใช้ตู้เย็นนี่สิแบบบ่ให้มันบูดบ่ให้มันเน่า ได้กินดน นั่นแหละ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อนสำหรับอ่าหมักกล้วยแช่ตีนก็ถือว่าแซ่บ แซ่บแซ่บคนละอัน ตุตัวใส่ตู้เย็นกับตัว บ่ใส่ตู้เย็นนี่แซ่บคนละแนวเลย อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่ เอฟ ซี บ่กดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้ายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ก็อร่อยใครอยากทำก็ย้อนไปดูคลิปอ่าน้องดีมเลยเนาะน้องดีมก็สอนเฮ็ดอยู่บ๊ายบาย